วันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จังหวัดแม่ฮ่องสอน จัดงานวันผู้สูงอายุแห่งชาติ และวันครอบครัว ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยนายเชษฐาโมสิกรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธานในพิธีเปิดงาน ภายใต้แนวคิดพลังครอบครัว พลังผู้สูงวัย กับชีวิตวิถีใหม่ ไร้รอยต่อเทคโนโลยี ณ ศาลาประชาคม จังหวัดแม่ฮ่องสอนเพื่อส่งเสริมให้ผู้สูงอายุมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ ตามศักยภาพของตนเอง ภายในงานมีพิธีมอบโล่ให้กับผู้สูงอายุที่รักษาสุขภาพแข็งแรง ที่มีอายุ หนึ่งร้อยสี่ ปี ได้แก่ นายมาลากูเจริญพระธรรมดี ผู้สูงอายุที่เป็นแบบอย่างที่ดีในสังคม ได้แก่ นายโชตินรามณฑล อายุ เจ็ดสิบสี่ ปี ประธานมูลนิธิบรรเทาสาธารณภัย จังหวัดแม่ฮ่องสอน ผู้สูงอายุที่เสียสละบริจาคเบี้ยยังชีพ ผู้สูงอายุอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้แก่ นางวารีเมืองหมอกงาม และโรงเรียนผู้สูงอายุต้นแบบตำบลแม่ฮี อำเภอปาย มอบโล่ยกย่องเชิดชูเกียรติครอบครัวร่มเย็น ให้แก่ครอบครัวนางสรารัตน์เนื้อนวลจันทร์ ครอบครัวนางอนงแกนุ และครอบครัวนายติโตขันแก้วดี รวมถึงหน่วยงาน องค์กรที่ปฏิบัติงานด้านผู้สูงอายุอย่างต่อเนื่อง
ผมคือตอนนี้เราบ้านเราเข้าไปในกลุ่มของสังคมผู้สูงอายุแล้วครับผมเราอยากให้ความสำคัญว่า คืออยากจะมองว่าผู้สูงอายุเป็นภาระของสังคมอยากให้ส่งเสริมให้เขา มีพลังสามารถมาขับเคลื่อนหรือออกจากบ้านเพื่อมาทำภารกิจเพื่อสังคมเพื่อชุมชนและเพื่อตนเองคือเราไม่อยากเห็นผู้สูงอายุเนี่ยอยู่ที่บ้าน อยู่อย่างเงียบเหงาครับอยากให้ออกมา เป็นคนที่มีคุณภาพของสังคมบางคนมีความรู้มีความสามารถ มีทั้งภูมิปัญญามีทั้ง เรื่องราวต่างๆที่สามารถถ่ายทอดประสบการณ์ให้กับคนรุ่นหลังได้ประโยชน์มากขึ้นอย่างงานวันนี้เราทำแตกต่างจากที่อื่นคือเราพยายามเอาเด็กและเยาวชนเข้ามาร่วมด้วยเพื่อให้เห็นว่า คนสองวัยเนี่ยต้องมีความสัมพันธ์และผูกพันกันมากขึ้นเป็นผู้ที่จะ มาสืบสานมาต่อยอดกับผู้สูงอายุของเราด้วยครับผม
ตามที่คณะรัฐมนตรีได้มีมติกำหนดให้วันที่ สิบสาม เมษายนของทุกปี เป็นวันผู้สูงอายุแห่งชาติ และวันที่ สิบสี่ เมษายนของทุกปี เป็นวันครอบครัวแห่งชาติ โดยให้หน่วยงานทุกภาคส่วนมีการจัดกิจกรรมในวันผู้สูงอายุและวันครอบครัวแห่งชาติ รวมทั้งการรณรงค์ให้ทุกคนเห็นความสำคัญและตระหนักในคุณค่าของผู้สูงอายุและครอบครัว สถานการณ์ผู้สูงอายุจังหวัดแม่ฮ่องสอน มีจำนวนประชากรผู้สูงอายุทั้งสิ้น สามหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด คน คิดเป็นร้อยละ สิบสองจุดห้าศูนย์ ของประชากรในจังหวัดแม่ฮ่องสอน